สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ อี พี นี้มาพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงอยู่เทิงทางหลวง หมายเลข สองหนึ่งสองศูนย์อยู่หม่องใดเอออ่าเดี๋ยวขยายก่อน แวบขึ้นแบ่งเทิงทุกคนอ่า ถนนสายนี้ก็คือช่วงบ้านสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ช่วงช่วงใดช่วงใดช่วงใดคือมีสี่เลนทุกคนจริงๆมันมีสี่เลนแค่ระยะทางหนึ่งกิโลถึงสองกิโลโดยประมาณนี่ครับหน้าเทศบาลสำโรงใหม่เลยพุ่นทางพุ่นกับไปโนนดินแดงแล้วทุกคน เออ บรรยากาศดีมื้อนี้ก็เลยมาออกถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งเออ ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากนาลีนพันกันสนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างวิทูล โทรทัศน์นะวุฒิไข่สด เสริมสมบัติสังฆพันธ์คนละยำละหานทรายสำราญเฟอร์นิเจอร์ละหานทรายและโจพารวยอันนะเบิ่งฝักขวามือนี่มีสระน้ำนี่ทุกคน เขาเอิ้นสระอีหยังนี่เออผู้ใดบ้านอยู่แถวนี้ฮู้ว่าสระอีหยังคอมเมนต์มาเบิ่งดู <laughs> บรรยากาศอากาศเวลานี่ผมถ่ายคลิปกับประมาณ แปดเก้าโมงฮ้อนฮ้อนเออ แรงๆกับฝนก็สิตกตัวประมาณนั้นอ่ะเบิ่ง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 นี่ครับ เทศบาลสำโรงใหม่ เออนี่เบิ่งถนน แวบ โอ้ยเสียงโดนหมุนแวบว่าซั่นพุ่นตรงไปพุ่นกับไปโตอำเภอละหานทรายทุกคน เออเอามีรถบัสบุรีรัมย์จันทร์แล่นผ่าน <laughs> แล่นผ่านช่วงเวลาประมาณแปดโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณเก้าโมงแหละตอนนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่ เออ กะบ่ได้ออกบ่ได้ออกมาถ่ายคลิปโดนแล้วก็โอ้ลิ้นจะพันกันอยู่พอสมควรให้เบิ่งถนนตามสเต็ปตามสไตล์หมู่บ้านบางช่วงบางตอนอ่านั่นก็โรงเรียนสำโรงใหม่บ่ โอ้เสียงรถมอไซค์แป๊ดดังแฮงขนาดเลย นี่ทางขวามือนี่ก็บ้านสำโรงใหม่แม่นบ่บ้านไผแน่เอาแค่พอสังเขปเออเอาแค่พอประมาณเห็นหลังคาบ้านไผคอมเมนต์มาเบิ่งบ่เห็นหลังคาบ้านไผคอมเมนต์มาเบิ่ง <laughs> อยากอยากไปเห็นอยู่ต้องซูมไปเบิ่งถนนหัวสวยงามนะโอ้แต่ถ้าเป็นสองเลนเอ้ยถ้าเป็นสี่เลนได้นะไปฮอดอำเภอโนนดินแดงคือสิจวดนะครับผม นะช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดนะครับทุกคนนี่ยังเป็นสองเลนสวนอยู่สองเลนสวนนะพี่น้องเด้อ เออฉะนั้นขับขี่รถก็ให้ระมัดระวัง อืม ให้เบิ่งนี่ล่ะครับบรรยากาศทั้งท้องถนนกับเพจถนนไทยแลนด์ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามฝากไปกดติดตามกดซับสไครบ์ซับคากดไลค์กดแชร์ทุกคนเออให้เบิ่งสระบินไปทางสระเบิ่งสระก็น้ำคือแห้งก่อนหน้านี้น้ำหลายหลายเลยทุกคน นี่เขาเอิ้นสระอีหยังนี่ ผู้ใดฮู้ลองคอมเมนต์มาดู สระอีหยัง เป็นตะลงไปโดดน้ำบ่อากาศร้อนๆจังซี่ <laughs> อืม หลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดหลายถนนบ่ได้ไปถ่ายบ่แม่นว่าบ่ถ่ายยังบ่มีเวลาและยังบ่มีโอกาสก็เอาง่ายๆบ่ทันได้มีเงินเติมน้ำมันรถออกไปถ่ายหั้นนะเออถ้าอยากเห็นก็กดไลค์กดแชร์หลายๆพี่น้องเพจถนนไทยแลนด์จะได้ใหญ่ๆโตๆจะได้อืมออกไปถ่ายคลิปนะนี่ๆๆๆๆเอาอยากให้แอดมินมีรายได้ก็เหมารถหรือว่าจ้างนะจ้างขับรถก็ได้เหมารถก็ได้ส่วนหลายแอดก็เป็นรถเก๋งนะรถเก๋งน้อยๆรถเก๋งส่วนตัวแอดนี่แหละก็เหมารับเหมานะอยู่เขตอำเภอโนนดินแดงจะไปกรุงเทพกรุงไทยจะไปชลบุรีระยองหรือว่าจะไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ใช้บริการได้นะครับอยากรู้รายละเอียดว่าจ้างจักบาทเหมาแบบใดกดแชทมาแชทมาในเพจถนนไทยแลนด์หรือช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์นี่แหละทุกคนเออแต่ที่แน่ๆอากาศมันร้อนหั่นนะหั่นนะ <laughs> เออชุมชนนี่ก็ใหญ่โตคือกันตัวนี่ละหานทรายเอาซูมไปทางละหานทรายทางละหานทรายทุกคนบ่เห็นดอกบ่เห็นดอกมันอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่นะ อี พี ต่อไปผมอาจจะไปถ่ายอยู่หม้องใดดีน้อผมผมสิไปถ่ายตรงใดดีน้อลองคอมเมนต์มาเบิ่งอยากเห็น อี พี ต่อไปว่าจะไปถ่ายอยู่ไสที่เนี่ยผมก็จะวนถ่ายอยู่ในเขตอำเภอละหานทรายนี่แหละช่วงนี้ <laughs> อ่ะประมาณนี้ห้านาทีสี่นาทีห้านาทีพอประมาณเพื่อให้พี่น้องเห็นบรรยากาศถึงท้องถนนนะกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะเออบ่ได้อยู่ไกลๆอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะอืมถนนตรงนี้ก็สี่เลนแล้วก็สองเลนสี่เลนเฉพาะหน้าเทศบาลสำโรงใหม่แม่นบ่อ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านขับขี่รถด้วยความระมัดระวังขับขี่รถด้วยความปลอดภัยเด้อส่ำนี้ล่ะสวัสดีครับ <laughs>